ขวางทางขวางทาง ไปเอาไปปล่อย ขวางถนน
นี่นะครับ หลามหรือเหลือมนะตัวนี้
เหลือมเหลือม
งูเหลือมนะครับผม
เพราะว่างูเหลือมมันจะอยู่ในที่ชุ่มน้ำเยอะถ้าเป็นงูหลามส่วนมากทนแล้งได้มันจะอยู่บนป่าบนเขา
เจอ เลย
แต่แถวใกล้บ้านเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นงูเหลือม เนี่ยอันนี้เป็นลูก ตัวที่สองแล้วเนาะที่จับได้
ใช่ครับ
เดินบนถนนแบบนี้อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเอาไปปล่อยในป่าดีกว่าอยู่อย่างนี้มันไม่โอเคอันนี้เล็กกว่าตัววันนู้นเนาะ
ใช่
เล็กกว่ากันสักหน่อย ไม่รู้ คนละคอกกันหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวเส้นที่สอง ครับกำไลข้อมือ เจออีกแล้ววันนี้ ไซส์พอๆกัน อยู่ป่าเดิมเดี๋ยวเอามา ปล่อย ไปปล่อยไปปล่อย
นี่ฮะ กำลังมาปล่อยนะครับผม
ปลดมาแล้ว ไปทางนู้นทางนู้น
ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ทางนู้นสิ ผิดทางไปทางนู้น ไป มันจะไปสูงนะ ดูอยู่ดูอยู่เอา ตัวนี้ไม่เห็นเหมือนตัวนู้นเลยตัวนู้นรีบไป
เหมือนจะยังไม่ชินนะตัวนี้
ดูอยู่กำลังดูอยู่ตรวจดูอยู่ ก็พอมีอาหารอยู่นะในนี้ก็มันจะมีปลา มีนก มีอะไรพวกนี้ กบเขียดอะไรก็มีเยอะอยู่
ตัวยาวพอสมควรเนาะ
มีอ่าง เดี๋ยวก็คงรู้ที่ไปไง